สี่ ขายสินค้าเป็นเงินเชื่อตามที่ลูกค้าเคยสั่งซื้อไว้และพิมพ์ใบกำกับภาษีเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ส่งให้ลูกค้า บันทึกรายการค้า เจ็ด กุมภา บริษัทส่งสินค้าให้บริษัทชาร์ปไทยได้ครบตามจำนวนที่ลูกค้าสั่งซื้อไว้ตามใบรับคำสั่งขายวันที่ สาม กุมภา และจัดทำใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ ให้ลูกค้าเซ็นรับสินค้า ณ วันส่งมอบสินค้า
เลือก Order to Cash ค่ะ เข้าไปที่ขายเชื่อใบกำกับภาษีใบส่งของใบแจ้งหนี้ กดเพิ่ม วันที่เอกสาร วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ชื่อลูกค้า บริษัทชาร์ปไทยจำกัด ค้นหาเอกสาร เอส โอ ค่ะ เอกสาร เอส โอ คือใบรับคำสั่งซื้อจากลูกค้าค่ะ เลือกบริษัทชาร์ปไทยจำกัด กดบันทึกค่ะ จะเข้าไปที่เอกสารอีกครั้งนะคะ กดพิมพ์ จะขึ้นใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีใบส่งของค่ะ ยอดชำระทั้งสิ้น หกหมื่นสามร้อยแปดสิบจุดหนึ่งศูนย์ บาทค่ะ กดออก